คนข้างบ้านชอบสงสัยว่าทำไมกับข้าวของซาร่าถึงอร่อยกว่าคนที่บ้านเขาทำ <laughs> ซาร่าก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะ ได้แต่บอกเขาไปว่าเราจำเป็นจะต้องใช้วัตถุดิบดีๆ ที่มีคุณภาพ การที่เราเลือกสรรวัตถุดิบดีๆ นั้น จะช่วยทำให้อาหารของเราอร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงชูรสเพิ่มใดๆ เลยค่ะ ซาร่าเป็นคนที่ไม่ทานผงชูรสและไม่ใช้ผงปรุงรสใดๆ เลย นอกเสียจากว่าจะใช้ซอส ใช้ซีอิ๊วและน้ำปลาอย่างดีค่ะ จึงทำให้การปรุงอาหารของซาร่าเนี่ยดูเหมือนง่ายค่ะ บางคนมีคอมเมนต์ว่าเห็นซาร่าทำแล้วดูเหมือนง่าย แต่ไปทำตามแล้วคือซื้อเขากินดีกว่านะคะ จริงๆ ซาร่าก็อยากจะบอกว่า อยากให้กำลังใจคนที่เพิ่งฝึกทำอาหาร ว่าจริงๆ แล้วมันไม่ได้ยากเลยค่ะ เพียงแค่เราคัดสรรวัตถุดิบ แล้วก็ปรุงไปในแบบรสชาติที่เราชอบเท่านั้นเอง จริงๆ การทำอาหารไม่ได้มีอะไรมากเลยค่ะ ยิ่งเราใส่ใจ ยิ่งเราทำให้กับคนที่เรารักนะคะ แล้วเลือกสรรวัตถุดิบดีๆ เราก็จะได้อาหารที่คุณภาพดีๆ ให้กับคนที่เรารักได้ทานอร่อยแบบนี้ค่ะ เป็นไง
อร่อยครับ
มา หนูไม่ได้กินนานแล้วเหรอ
ครับ
หนูคิดถึงหอยลายมากเลยนะลูก
ครับ
อื้อหือ ดูกินดิ อื้อหือ น่าสงสารเนาะ อื้อหือ ไม่ยอมกินข้าวเลยเนาะ จะกินแต่หอยลายเนาะ อื้อหือ รอกินพร้อมพี่เนาะ วันๆ ซาร่าก็จะคิดเมนูที่หลานๆ ชอบค่ะ ส่วนเนื้อคั่วสามรสนี้ซาร่าลงสูตรไปหลายคลิปแล้ว และหอยทอดก็เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนเดินทางตอนเช้าเขาก็รีเควสเนื้อคั่วสามรส ซึ่งซาร่าก็ทำการหมักเอาไว้ 2 คืนแล้ว แล้วก็หอยทอดค่ะ รอบนี้เป็นที่ถูกใจหลานๆ มากเลย เพราะว่ากรอบอร่อยมากๆ เลย ส่งพี่ๆเข้าหอพักที่คลอง 22 แล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือน้องฟานคนเดียวค่ะ น้องฟานก็ทานอะไรง่ายๆ กินนิดๆค่ะ เขาก็จะรอเจอพี่เขาช่วงปิดเทอม ก็จะได้สังสรรค์กันแบบกับข้าวจัดเต็มอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไว้พบกับซาร่าและหลานๆในคลิปต่อไปนะคะ อับดุลนาซิดครับ อับดุลนาซิดไปเรียนเนี่ย มีสาวๆมาจีบหรือยังลูก
มีแล้วครับ
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาจีบ
ก็เขามาถามชื่อ
เขาถามชื่อแล้วทำไมหนูต้องเขินน่ะ
เปล่าครับ
อ้าว เขามาถามชื่อว่าไง เขาพูดว่าไง
เขาว่าน้องชื่ออะไรเหรอครับ
น้องชื่ออะไรเหรอคะ แสดงว่ารุ่นพี่อะดิ
ก็
รุ่นพี่จะกินเด็ก รุ่นพี่ใช่ไหมเนี่ย รุ่นพี่อยู่ม.อะไร
ไม่รู้
แล้วทำไมหลานอุมมีจะต้องมีผู้หญิงที่อายุมากกว่า หรือว่ารุ่นพี่อะตลอดเลยอะมาแซวอะ
แล้วก็มีนี่ด้วยมีห้องเดียวกันมาขอเฟซด้วย
มาขอเฟซหนูให้ป่ะ ไม่ให้ทำไมถึงไม่ให้ลูก
ก็ไม่รู้อะแต่เพื่อนก็รู้เฟซหนูก็เลยเพื่อนก็เลยบอก
เพื่อนเพื่อนหนูมันก็บอกผู้หญิงคนนั้น ว่าเฟซหนูอะไร แล้วก็ยังไงต่อ
ก็แค่นั้นอะ
แล้วเขาทักมาไหม
อืม
ห้ามมีความรักในวัยเรียนนะ โรงเรียนเขามีกฎนะลูก ถ้ามีเรื่องชู้สาวเขาเอาออกนะ เขาเชิญออกนะ เขาเชิญหนูออกจากการเป็นนักเรียนนะลูก
แต่ครูก็บอกมีแฟนด้วย
ทีนี้ ฮะ
แต่ครูเขาบอกมีแฟนด้วย
เอ้า แฟนที่แปลว่าพัดลมอะนะ
ไม่ใช่ มีแฟนอ่ะ
เอาแล้วหนูอยากมีมะ
ไม่
แฟนต้าเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ชอบกิน
อ๋อ
ชอบกินแต่แฟนตี้
แฟนตี้ แฟนตี้เป็นอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ก็แฟนต้า
เอ้า
แฟนต้าผสมเป๊ปซี่
เอ้า ห้ามกินน้ำอัดลมอ่ะ ท้องไส้กระเพาะพังหมด
สัมภาษณ์แฟนต่อเลย
ฮะ
สัมภาษณ์แฟนต่อเลย
สัมภาษณ์อาฟานต่อ สัมภาษณ์อะไร สัมภาษณ์อะไร เอ้าอาฟานว่าไง มีอะไรจะสัมภาษณ์ น้องฟาน น้องฟานจะไปไหนเนี่ย จะอาบน้ำใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วน้องฟานขำอะไร น้องฟานแบบจินตนาการใช่ไหมว่า ถ้าน้องฟานไปเข้าโรงเรียนนี้อยู่ม.1อ่ะ มันจะมีเหตุการณ์เหมือนพี่ๆด้วยไหม แล้วพี่อาซานเจอยังไงรู้ป่ะ พี่อาซานเจอแบบว่า พี่โมเหมือนกัน พี่ที่อายุมากกว่า เธอ เธอ อะไรนะพี่อาซาน เธอ เธอ นี่แหละ ขอเฟซบุ๊กแบบนี้แหละ
เธอ เธอ ขอเฟซหน่อย
ถึงอุมีจำได้ว่า นี่ตอนที่พี่อาซานอยู่ ม. เอ้ย น้องฟาน
อะไรนะ ฟังพี่ไม่ค่อยได้ยิน
น้องฟานพูดดัง
ๆ ครับ
เดี๋ยวอุมีจะเล่าให้ฟังตอนที่พี่อาซานเข้า ป.1 นะ เข้าประถม 1 ตอนที่เรียนบางกอกใช่ไหม
ครับ
ก็คือว่ามีแบบพี่ ม. เนี่ย ไม่รู้ ม. อะไรนะ อุมีก็ไปส่งพี่ ก็คือเป็นวันที่ว่าประชุมผู้ปกครองใช่ไหม
ครับ
แล้วทีเนี้ย ขนาดอุมีเดินตามหลังไปด้วยนะ อุมีคุมนะ แล้วพี่มอน ไอ้ขาว ไอ้ขาว ชื่ออะไรอ่ะ ไอ้ขาว ไอ้ขาว เรียกพี่อาซานว่าไอ้ขาว
ผู้ชายเหรอ
ผู้หญิงสิ เป็น ม. ม. แล้วพี่อาซานอยู่ ป.1 อ่ะ แล้วพี่มอน แล้วทีนี้ก็สาวๆ นั่งกันอยู่ตรงบันไดอ่ะ ประมาณว่าอุมีกับพี่อาซานต้องเดินผ่านไง สรุป ในที่ประชุม คุณครูก็ถามว่า ผู้ปกครองอ่ะ มีความกังวลใจบุตรหลานในเรื่องใดบ้าง ที่จะเข้ามาเรียนอยู่ในโรงเรียนนี้ อุมีก็ยกมือ แล้วอุมีก็ยืนขึ้น อุมีก็บอกว่า มีความกังวลใจมากเลยที่กูเกรงว่าจะมีความรักในวัยเรียน เพราะว่าเมื่อกี้วันแรกเนี่ย ขนาดว่าผู้ปกครองเดินคุมหลังมาด้วยอ่ะ ยังมีสาวๆ อ่ะ แซวอ่ะ แล้วในห้องประชุมเขาก็ปรบมือกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลยนะ ที่เป็นแบบพ่อแม่ผู้ปกครองอ่ะ คิดดูคุณครูด้วยอ่ะ วันนั้นแบบเป็นวันที่แบบอุมีจำได้ไม่ลืมเลยอ่ะ ว่ามีสาว ม. ต้นน่ะ มาจีบหลานอุมีอ่ะ เอาดิ แล้วนี่อับดุลอาซิดกับพี่อาซานไปโรงเรียนใหม่ก็โดนเหมือนกัน อ้าว ซุบซิบ
ยังไม่พูดเลย
ซุบซิบ ซุบ เอาหัวเข่า หัวเข่า บิดเข่า อายเขาไหมเนี่ย
เอา อุมีถ่ายให้ยาย
เอาก็อุมีถือกล้องอย่างนี้ ใครบอกอุมีถ่ายให้ยาย อุมีจะเอาหลานไปลงในเพจอุมี
เอาใช่
พร้อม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 เอ้ย นี่มันเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเนี่ย
เด็กผู้ชายครับ
ผู้หญิงค่ะ
เฮ้ย ไปอาบน้ำไปลูกไป
นุย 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 จะกินอะไรไหม เดี๋ยวเมาะทำให้
ใครคือเมาะ
เดี๋ยวเมาะ
เมาะคือใคร
คือแม่
คือยาย
แม่คือยังไง
ก็คือแม่
แม่ของใคร
ก็คือแม่
แม่ของใคร
ก็คือแม่
แม่ของใครคะ
ก็คือแม่
แม่ของยาย ผมหมายของแย่
หมายของยาย แม่ของยาย
ไปอาบน้ำได้ลูกไป ไป